รณรงค์แต่งไทยงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ
เพราะฉะนั้น ทหารในความฝึกความอดทน นะครับที่จะมายืนอยู่ตรง
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอสะโบดค่ะ
นี้ได้นะครับก็ถือว่าบางที
ครับ
มันก็เป็นขั้นตอนในการเปลี่ยนนะไม่ใช่ว่าอยู่ปีเดิมมาเปลี่ยนไม่ใช่นะ
นะครับก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับผม
นะครับแล้วเนี่ยพี่ทิพย์สวยสวยมากครับเนี่ย
ใช่ครับ
ก็ร้อนค่ะ
ครับผม วันนี้เป็นไงบ้างครับ <chuckles>
วันนี้ก็รู้สึก
โอ้โหนี่สำคัญครับ
มีแต่คนสวยๆกระปรี้กระเปร่าสดใส
ครับครับ บรรยากาศด้วย
ครับ
บรรยากาศ
แล้วปีนี้เหมาะด้วยเริ่มวันที่ 14 กุมภาพันธ์ด้วย วันวาเลนไท
ครับวันนี้บรรยากาศสาวๆนะครับเนี่ย
น์ นะครับ
น้องเทียนนะครับ
ใครยังไม่จบเชิญเลยนะ
โจมห่มสบายแต่งไทยทั้งเมืองชาว
บรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ลพบุรีวันนี้ก็บรรยากาศก็มีแต่ไทยๆค่ะ
ผมก็ไม่มีซะด้วย นะฮะ กำลังหาอยู่นะครับ
อ๋อครับ
ลพบุรีนะคะเชิญชวนชาวลพบุรีทุกท่านนะคะร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์แต่งไทย
หาคนที่จะไปจมด้วยอยู่นะครับอ่ะ 14เหมาะเลยนะ 14 กุมภาพันธ์ ใส่ชุดไทยนะครับไปจด
ครับ
โจม
ทะเบียนแล้วก็ถ่ายภาพอย่างสวยงาม
ห่มสบายแต่งไทย
ครับ
นะครับ
ทั้งเมืองนะคะ วันนี้
ครับ
เทศบาลตำบลสระโบสถ์ของเราก็จัดเต็มอันนี้น้องเปิ้ลค่ะน้องเปิ้ลค่ะ
ครับ ครับ ครับผม งามอย่างไทยนะครับวันนี้งามอย่างไทยครับ
งามอย่างไทยวัน งามอย่างไทย
เรามาเริ่มกันตั้งแต่กี่โมงนะตอนนี้
ช่วงนี้นะครับ แต่งกลุ่มอินเดียในสนามนี่เหมาะเลยนะ
เริ่มตั้งแต่
ล่ม
8 โมงเช้า
ล่ม
8:30ค่ะ
คลุมหมดแล้วนะครับแต่ว่า
8:30 อะเนาะ 8:30
เดี๋ยวสักครู่ก็จะเดินค่ะ
อบต แต่งกายสระโบสถ์ต้องขออภัย
ครับ
นี้รอท่านนายอำเภออยู่
ด้วยนะครับท้องที่ท้องถิ่นนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
นะครับดูบรรยากาศนะครับ
เราก็ได้รับการประสานมานะครับก็
สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ จำกันไม่ได้เลยนี่น้องเทียนน้องเทียนนะครับ
เราแจ้งเท่าที่แจ้งได้แล้วกัน
จำกันไม่ได้
นะครับ
อันนี้น้องเทียนคนสวยนะคะคือเป็นช่างภาพ
ครับผม
ครับ
ค่ะเป็นช่างภาพประจำตัวที่สวยมาก
ครับ ครับผม
อันนี้ คือคุณยิ่งฤทธิ์ค่ะหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลตำบล
ครับผม
ครับผม
สระโบสถ์นะคะสวัสดี
ครับ นี่พี่เอ๋ทำหน้าอย่างนี้พี่เอ๋
ค่ะวันนี้แต่งสวยนะคะ
นะฮะยิ้มหน่อยดิยิ้มหวานๆหน่อยนะ
สวยทุกคนค่ะวันนี้
อ่า
นะครับแซวให้ได้เราก็แซวนะครับ
เดี๋ยวดูบรรยากาศ
แต่เชื่อว่าเราเลือกแซวคนที
เดี๋ยววันนี้เราดูแมวมองก่อนเราดูก่อนนะ
่ เราน่ารักกับเราดีกว่า
ดูบรรยากาศดูบรรยากาศสวยๆอันนี้ของมหาโพธิ์
แล้วไม่ด่าเราแน่นอนน่ะนะฮะ
โอ้
อ๋อเนี่ย
ไม่เป็นไรฮะ
มี หลาย
ด่าได้แต่อย่าให้ได้ยินนะฮะ
จะมีหลาย ๆ หน่วยงานมาค่ะทั้งตำบลสระโบสถ์นะคะวันนี้เราเดิน
อ่าใน ครับ
เดี๋ยวผมจะสลบไม่ทันนะครับ
รณรงค์แต่งไทยทั้งเมือง
นะฮะโอ้โหเล็งๆไปนู่นนี่นะครับติดของ
ในพื้นที่อำเภอสะโบดเราเนาะก็หลายหน่วยงานมาด้วยกันเด็กๆก็มาด้วยน่ารักเลย
อบตที่ราชช้างสวยมากนะครับวันนี้นะครับโอ้โหจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับรวมถึง โอ้โหรวมถึงอบตมหาโพธิ์ด้วยนะฮะโอ้โหวันนี้เท่าที่เล็งๆเห็นนี่คนถือป้ายนะครับ
อย่างนี้อ่ะ
แหมสวยทุกคนเลย
ช่วงนี้เตรียม
เดินไปไหมคะก็จะแนะนำว่ามีใครบ้างอะไรบ้าง
นะครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
แนะนำเลยเหรอ
ท่านผู้ใหญ่หมู่ที่ 12นะคะ
<chuckles> ครับสวัสดีครับผู้ใหญ่สวัสดีครับ
อย่าไปตากแดด
ท่านผู้ใหญ่
สวัสดีครับ
มากนะบางคนบอกว่าตาก
แปะนะคะ
ครับ
แดดมากไม่ได้
ค่ะ
นะ
ครับผม
ไหมจะละลายนะฮะ ร้อยไหมมาร้อยไหมโบทเสียค่าโบท็อกไหมเนี่ยนะครับ โอ้โหวันนี้น้องเฟยฉีดโบท็อก
ก็จะเป็นคณะกรรมการชุมชน
สวัสดีครับ
มานะ
คณะกรรมการชุมชน
สวัสดีครับ
นี่ฮะลูกสาวนะฮะ
ของ เทศบาลตำบลสระโบสถ์ค่ะ
ลูกสาวหมอกล้องนะฮะ
ครับครับผม
คณะกรรมการชุมชนเป็นประธานของหมู่ที่3
โอ้
โอเคครับ
นะคะ อันนี้คือพี่ยัวค่ะ
ครับ
ครับครับ
พี่ยัวคนสวยประจำหมู่บ้าน
ครับอันนี้ที่ผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวยสวยแม่สวยเหมือนแม่เลยนะฮะ
เป็นผู้ใหญ่หมู่ที่7นะคะ
ครับ
คุณพาไปไหนวะเนี่ยนะฮะ
ผู้ใหญ่มิตรคำศรีค่ะเป็นผู้ใหญ่
คุณครูโรงเรียนห้วยใหญ่เนี่ย
บ้านค่ะ
ที่ย้ายไปไม่ใช่เลยนะเวลาไปทำงานจะได้ไปด้วยกันนะครับเหมาะนะครับบ้านอยู่สระโบสถ์นะครับ
ครับครับ วันนี้หล่อกันทุกคนเลยครับอันนี้ผู้ใหญ่ใช่ไม่ใช่เลยครับ หล่อๆทั้งนั้นครับ
ไปอยู่ห้วยใหญ่นี่แหม
นี่นะคะผู้ใหญ่หนุ่มไฟแรงนะคะผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่หนึ่งครับผู้ใหญ่สุดหล่อนะครับ <chuckles> มีช่องด้วย
หนึ่งหมู่ที่10
ไม่ว่าใครนะ
นะครับของผู้ใหญ่หนึ่งมีช่องอะไรนะฝากได้นะ
เอา น้องสาวครับ
ก้าวไกลนะคะ
เพจอะไร
นะ
ครับผม
โอ้นะครับ
ฝากเพจด้วยนะครับของผู้ใหญ่ด้วยครับ
วันนี้ก็หลากหลายนะครับหลากหลายนะครับตอนนี้ก็รวมถึงผู้บริหารนะครับ
ผู้ใหญ่เป็นสวัสดีครับ ครับผม
ผู้ใหญ่ตูนหมู่ที่ 8 นะคะผู้ใหญ่หนุ่มไฟแรง
สถานศึกษานะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่
ตอนนี้เรามาเก็บบรรยากาศ
ให้ความอนุเคราะห์น้องๆนะครับ
เก็บบรรยากาศ
มาร่วมงานไม่พอยังจะมาเป็นนางรำเป็นดุริยางค์
เดี๋ยว อ๋อรุ่นเดียวกัน
ส่วนอันนี้นะคะ
นะครับโดยหัวเรือใหญ่ก็ได้แก่โรงเรียนสระโบสถ์วิทยาคารนะครับ
ส่วนนี้เป็นผู้ใหญ่หมู่ที่
สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ใหญ่สวัสดี
นอกจากเด็กแล้วยัง
9
ครับ
ให้บุคลากรคุณครูนะครับครูโกกับครู
ผู้ใหญ่สมจิต
อ่า
นิวัฒน์นะครับมาร่วมถ่ายภาพให้ด้วยนะครับ
โอเค ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
งานนี้บอกได้เลยว่าฟรี
เดี๋ยวรอบนี้เราก็มาเก็บบรรยากาศเนาะ
อันนี้เป็นผู้ใหญ่หมู่ที่3นะคะ
อ๋อครับ ครับผม
คุ้มครับ
ครับ
ผู้ใหญ่หมู่ที่ 3ผู้ใหญ่สมิชาย
เก นค่าจ้าง
ครับผู้ใหญ่สวัสดีครับ
เพราะว่าไม่มีค่าจ้างนะครับ
ผู้ใหญ่ก็มาร่วมกับเราอันนี้เป็นผู้ใหญ่หมู่ที่5ค่ะผู้ใหญ่พิชิตนานะ
ครับ ครับผม
น่ารักครับน่ารักนะครับ
ค่ะวันนี้ให้ความร่วมมือทุก
แล้วโอ้โหผู้บริหาร
ตำบล
ครับครับ
ค่ะ
ใจดี
โอเค
จำไว้ครับ
ทุกหมู่นะคะหมู่1 ถึงหมู่ 12วันนี้มาร่วม
รวมถึงโดรนด้วยนะนี่มีโดรนมาบินเนี่ย
กันเดินรณรงค์นุ่งโจมห่มสบายแต่ง
โอเค
เห็นเราก็รู้
ไทยทั้งเมือง
โอ
ว่า
ค่ะ
เค
เสียงอะไรหรอว่าบินโดรน
ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะส่วนอันนี้
ภาพมุมสูงมัน
ครับ
กำนันตำบล
จะสวยนะฮะ
สวัสดีครับ
สะโบดของเราค่ะกำนันตำบลสะโบดของเรา
แต่วันนี้เกษตรนะครับก็จัดหนักจัดเต็ม
มาทุกครั้งนะคะเวลา
ครับ
มาอยู่นะฮะ
เราเดินรณรงค์แต่งไทยทั้งเมืองจะขาดกำนันเสียไม่ได้
แต่มาช้าไปนิดนึงนะครับพี่พลนะฮะ
ครับผม
คนหล่อของเราประจำสะโบด
เอาเอ่ยว่าเป็นใครนะฮะ นะครับสวยงามนะฮะ
ครับผม วันนี้ดูดีมากครับท่านกำนันครับครับ
นะครับ
ครับผม
นะครับ
ตั้งงี้วะ
ใครก็ได้แต่อย่ายืนให้ผมเห็นแล้วกันนะครับก็จะแซวเรียกว่าเป็นพี่เป็นน้องกัน
โอเคเดี๋ยวเก็บบรรยากาศเท่า
แต่ว่าผมก็นับเขาเป็นพี่เขานับผมเป็นน้องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ตรงไหนตรงไหน อยู่ไหนล่ะไป
นายกอะ
เดี๋ยวผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาคุยกันเดี๋ยว
นะครับก็ถือว่าหยอกล้อกันไปนะครับก็
พี่เทพไหนไม่รู้เนี่ย
แล้วบางทีก็ไปตัดเอา
ถือว่าเป็นสีสันในกันนะครับ
อ่า
เพื่อไม่ให้มันเงียบไม่ให้มันน่าเบื่อนะครับ
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน